ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆกลับมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง yamaha กันบ้างเพราะถ้าหากเพื่อนๆคนไหนได้ทำการกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival ของพวกเราเป็นอย่างดีก็คงจะทราบกันนะครับว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เราได้มีการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการปรับโฉมของรถมอเตอร์ไซค์ในตระกูล YZF R15 แล้วก็ YZF R25 ไปจนถึง YZF R3 กันอย่างต่อเนื่อง โดยหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อน เราได้เคยทำบทวิเคราะห์ของตัว YZF R15 รุ่นใหม่กันไปแล้ว ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนฟังกันได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบน ในวันนี้ครับผมก็จะขอพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ Yamaha YZF R3 รุ่นใหม่กันบ้างว่ามันมีแนวโน้มจะถูกปรับเปลี่ยนไปในทิศทางใด เมื่ออิงจากข้อมูลในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยก่อนอื่นครับผมต้องขอเท้าความไปถึงตัวรถ Yamaha YZF R25 ซึ่งเป็นโมเดลคู่ขนานกับ YZF R3 ที่วางจำหน่ายในบ้านเราก่อน ว่าตัวรถร่าง prototype โมเดลปี 2022 ที่กำลังถูกวิ่งทดสอบในประเทศอินโดนีเซียอยู่ณขณะนี้นั้น ในเบื้องต้นแล้วหากมองโดยผิวเผินเราก็จะพบว่าชุด fairing ภายนอกของมัน ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนไปจากตัวรถ R25 รุ่นปัจจุบันเท่าไหร่นัก ซึ่งทางนี้ก็อาจจะเป็นเพราะทาง Yamaha อินโดนีเซียยังต้องการที่จะพรางตาของบุคคลภายนอก ที่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ตัวทดสอบคันดังกล่าวอยู่ แต่ถ้าลองสังเกตกันให้ดีๆ ก็จะพบว่าดีไซน์ของปลายท่อไอเสียของมันนั้นมีหน้าตาที่เปลี่ยนไป นั่นก็คือจะได้รับการติดตั้งตัวกาดกันความร้อนผู้ซ้อน แบบใหม่เพิ่มเข้ามาทั้งกาดด้านข้างและก็กาดด้านบนที่ยาวขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นตัวไฟเลี้ยวก็ได้มีการปรับจากแบบหลอดไส้เป็นแบบหลอด LED ทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลัง ขณะที่ฝาแคร้งเครื่องยนต์ทางด้านขวา ซึ่งเป็นฝั่งที่ครอบกลไกระบบคลัตช์ก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างไปจากฝาแคร้งของเครื่องยนต์ที่อยู่ในตัว R25 รุ่นปัจจุบันอย่างเห็นได้ชัด จึงทำให้ทางสื่ออินโดนีเซียคาดว่าทาง Yamaha อาจจะมีการเพิ่มชุดกลไก slipper clutch มาให้ในตัว R25 รุ่นใหม่เป็นที่เรียบร้อย ไม่เพียงเท่านั้นด้วยหน้าตาท่อไอเสียที่ปรับเปลี่ยนไปอย่างที่เราได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ จึงทำให้มีความเป็นไปได้ว่าทาง Yamaha อาจจะทำการปรับจูนเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 249 ซีซีของมันใหม่ เพื่อให้มีพละกำลังที่ทัดเทียมกับคู่แข่งอย่างตัว Honda CBR 250 RR มากขึ้น เพราะ Yamaha YZF R25 รุ่นปัจจุบันมีการเคลมแรงม้าสูงสุดแค่เพียง 37 PS เท่านั้น ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Honda CBR 250 RR รุ่นพื้นฐานมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 39 PS และจะขยับตัวเลขขึ้นเป็น 41 PS ในฝั่ง CBR 250 RR SP ด้วย แล้วไหนจะ Kawasaki ZX25R ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 249 ซีซีที่ให้กำลังแรงม้าสูงถึง 50 PS อีก ดังนั้นถ้าจะให้ตัว R25 รุ่นใหม่ยังคงมีแรงม้าเท่าเดิม มันก็คงจะไม่ถูกใจเหล่าสาวก yamaha ในประเทศอินโดนีเซียต่อไปอีกแน่นอน และอย่างที่เราได้บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าตัวรถ Yamaha YZF R25 คือโมเดลคู่ขนานกับ Yamaha YZF R3 ที่วางจำหน่ายในบ้านเรา ดังนั้นทิศทางการปรับโฉมของมันจึงจะต้องมีผลอย่างเป็นนัยสำคัญกับตัว Yamaha YZF R3 ที่วางจำหน่ายในบ้านเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบไฟเลี้ยวที่ปรับใหม่ให้เป็นหลอด LED ทั้งคู่หน้าและคู่หลัง การใส่ชุดกลไก slipper clutch เข้ามา เพื่อให้ทันกับเทรนด์ sport bike รุ่นใหม่ๆในยุคนี้ ส่วนเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงที่มีตัวเลขความจุเป็นเอกลักษณ์ 321 ซีซีของมัน น่าเสียดายที่เรายังไม่หาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันได้นะครับว่ามันจะถูกปรับจูนในรูปแบบใด ระหว่างการปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนภายในเพียงเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปรับจูนกล่อง ECU ใหม่อีกนิดหน่อย หรือปรับขยายความจุเครื่องยนต์ให้เพิ่มขึ้นจนแตะหลัก 400 ซีซีตามที่เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเราได้เคยนำเสนอไปว่าทาง Yamaha ได้มีการจดชื่อทะเบียนการค้าของรถมอเตอร์ไซค์ YZF R4 เอาไว้ด้วย ก็เป็นได้ ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนฟังกันได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนอีกที ทีนี้ในส่วนประเด็นของกำหนดการเปิดตัว หากมองจากข้อมูลของสื่อในประเทศอินโดนีเซียที่ระบุว่าตัวรถ Yamaha YZF R25 รุ่นใหม่นั้น มีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกเปิดตัวในช่วงสิ้นปี 2021 นี้ เจ้า Yamaha YZF R3 รุ่นใหม่ ก็จึงควรที่จะต้องถูกเปิดตัวในช่วงเวลาที่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก และด้วยความที่อันที่จริงแล้วตัวรถ Yamaha YZF R3 คือรถมอเตอร์ไซค์ global model ที่ไม่ได้มีวางจำหน่ายแค่ในประเทศไทย แต่ยังถูกส่งไปวางจำหน่ายในทวีปยุโรปด้วย ดังนั้นการเปิดตัว Yamaha YZF R3 หรือวงเล็บ Yamaha YZF R4 ก็อาจจะเกิดขึ้นแบบ World Premiere Launch ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่งาน EICMA Show 2021 นี้เลยก็ได้ แล้วการเปิดตัวในประเทศไทยของเราก็น่าจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่นานนัก แต่ช้าก่อนครับ ด้วยความที่ตัวรถ Yamaha YZF R3 รุ่นปี 2021 ซึ่งเป็นแค่เพียงโมเดลปรับสีเพิ่งจะถูกเปิดตัวในประเทศไทยของเราไปเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง ดังนั้นเพื่อไม่ให้ลูกค้าที่เพิ่งจะซื้อตัวรถ YZF R3 รุ่นปี 2021 ไปหมาดๆเกิดอาการหลังหักทางไทย Yamaha ก็อาจจะชะลอการเปิดตัว YZF R3 รุ่นใหม่ออกไปอีกนิด โดยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงต้นถึงกลางปีหน้าแทน ซึ่งเราก็ต้องมารออัปเดตข้อมูลกันต่อไปอีกครั้งในอนาคต เพราะฉะนั้นนอกจากการกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกด following กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ